หืม
ตอนนี้มาทำอาหารกัน แต่ฉันไม่รู้วิธีทำเลย เอ๊ะ ฝนเหรอ หาเก็บไม่ได้ เอื้อมไม่ถึงอ่ะ ไม่เข้าใจเลย หมุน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  หัวหมุนหมุน หมุนไม่หยุดเลย ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงดี ปวด
ไม่เป็นไร ไม่ต้องทำอะไร
อ๋อเอ๊ะ
ในสักวันหนึ่ง เด็กคนนั้นจะต้องมารับเธอแน่ หากทำแบบนั้นแล้ว ทุกสิ่งจะต้องไม่เป็นไรอย่างแน่นอน ดังนั้น
ชิโอะจัง
ซาโต้จัง เอ๊ะ ซาโต้จังคือหนู อ๋อ
พยายามเรื่องงานบ้านให้สินะ ขอบใจนะ
เอ๊ะอืม อืม อื
นี่ชิโอะจัง
มอื
พี่อยากถามอะไรหน่อย
ม อ๋อ
คนที่หนูรักที่สุดในโลกคือใครเหรอ
ซาโต้จัง ซาโต้จังไม่สบายหรอ จะกินช็อกโกแลตไหม จุ๊บกันไหม
ไม่ได้นะ หวานเกินไปแล้ว ฉันจะละลายแล้ว
<laughs> ซาโต้จังน่ารัก
คุยแป๊บหนึ่งได้ไหม
อะไรหรอ
ถึงพี่จะเคยพูดไปแล้ว แต่ภายนอกมีสิ่งอันตรายมากมาย เพราะงั้นชิโอะจังจะออกไปไม่ได้เด็ดขาดนะ
นี่มาทำอย่างที่เคยทำกันเถอะ คำสาบาน ในยามไข้และยามสบายดี ในยามสุขและยามยาก ในยามรวยและยามจน หนูสาบานว่าจะรักซาโต้จัง จนกว่าความตายจะแยกเราสองคนออกจากกันค่ะ
ไม่เป็นไร ฉันไม่รู้สึกแปลกๆกับพฤติกรรมของชิโอะจัง เธอไม่เคยโกหก
ซาโต้จังสวยจังเลย
ชิโอะจังยังเป็นชิโอะจังของฉันจริงๆด้วย แค่นั้นก็พอแล้ว เรื่องครอบครัวของชิโอะจังจะยังไงก็ช่าง อาหารเช้าในวันพรุ่งนี้สำคัญกว่าเรื่องแบบนั้นอีกนะ <laughs> สวยงาม